น่าเจอ
อะไรลง
พี่นะ
ทุกคน ไม่ต้องลงเจออะไรก็ไม่รู้นะ
พี่ ใจเย็นพี่นันใจเย็น พี่นันเจอแบบผมไหม
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคนตอนนี้เมื่อผมเจอแล้วทุกคน เนี่ยทุกคน ไอ้หญิงสาวคนนี้แหละ ที่ชาวบ้านเห็นกลางคืนนะทุกคน
เฮ้ย
น่ากลัวมากเลยนะทุกคน
ป้า ตกใจหมด โอ้ย โอ้ เฮ้ย
เดี๋ยวทุกคน
ขโมยขโมยขโมย
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ ก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องนันท้าพิสูจน์นะครับทุกคน ก็ในค่ำคืนนี้ก็ผมก็ได้มาอยู่ในบ้านร้างที่แห่งหนึ่งนะทุกคนก็บ้านร้าง ที่นี่ก็เฮี้ยนมากๆเลยนะทุกคนก็ผมก็อยากจะมาสำรวจนะทุกคนก็ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปกลางคืนนานนะทุกคนก็ผมก็ได้ยินข่าวที่ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังนะทุกคนบริเวณบ้านหลังนี้นะทุกคนก็มีที่มาที่ไปนะทุกคนเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะทุกคนผมจะเล่าให้ฟังนะ ก็ มีค่ำคืนหนึ่งนะทุกคนมีชาวบ้านอะทุกคนเขาเดินมาบ้านหลังนี้นะไม่รู้ว่าเดินมาทำไมชาวบ้านคนนั้นอะเขาบอกว่าเขาเจอ เงาดำๆอะเป็นผู้หญิงผมขาวนะทุกคน เหมือนจะเป็นคนแก่ด้วยนะผมก็ไม่เคยมานะทุกคน ผมก็มาเป็น ครั้งแรกนะทุกคนบ้านหลังนี้นะทุกคนก็ใครเข้ามาดูคลิปของผมก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะก็ในค่ำคืนนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะได้มากับน้องหลงนะครับ
สวัสดีครับผม
ก็อย่าลืมเข้าไป
พี่นันดูไฟ
ก็ทุกคนไม่รู้ว่าไฟเป็นไรนะทุกคนกระพริบกระพริบนะทุกคนก็อย่าลืมเข้าติดตาม ช่องน้องหลงด้วยนะทุกคนก็น้องหลงก็ได้ทำคลิป
ใช่
ใน YouTube แล้วนะทุกคน
อยู่กับทำกับพี่วินนะ
ก็อย่าลืมเข้าติดตามกันด้วยนะครับผมก็
ก็เอากล้องกับพี่วิน
ตอนนี้ผมกับน้องหลงก็ได้อยู่ในบ้านแล้วทุกคนเดี๋ยวเอางี้ทุกคนเดี๋ยวเราลองไปสำรวจบ้านหลังนี้กันว่ามันเฮี้ยนจริงที่ชาวบ้านเล่าให้ฟังกันหรือเปล่านะทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมไปครับผม แล้วครับผมตอนนี้ผมกับน้องหลงก็ได้เข้ามาสำรวจในบ้านแล้วทุกคน
ตลกมาก
ก็ตอนนี้บ้านแม่งรกมากเลยนะทุกคนดูไม่รู้ว่ามันมีอะไร แน่นะทุกคนดู รกมากเลยนะทุกคน
โอ้น่ากลัว
มีแต่ขยะนะเต็มบ้านเลยนะครับผม ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมาก
มีรองเท้าเด็ก
นี่นะทุกคนบ้านก็จะประมาณนี้นะ เฮ้ย
ขาขาลื่น อุ้ย น่ากลัว
เดี๋ยวเราจะออกไปสำรวจบริเวณรอบๆบ้านกันดีกว่านะทุกคน ตอนนี้เหมือนในบ้านผมจะได้กลิ่นสาบๆยังไงไม่รู้นะ นี่นะมันมีอีกห้องหนึ่งนะทุกคน มันมีอะไรก็ไม่รู้นะ มีแต่เสื้อผ้า โอ้
คือตอนนี้เราก็จะพาเดิน วนรอบบ้าน
ตอนนี้บรรยากาศก็หนาวมากเลยนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเหมือนได้ยินเสียง
มันมีคนเดินอยู่ในบ้าน
ดังมาจากในบ้านนะ
พี่พี่ลองส่งเข้าไปดูในไอ้นี้ นั่นนั่นนั่น มีคนเดินเข้าไปจริงนะทุกคน
ไม่เห็นอะไรวะ ไหนลองหาดู
นี่นั่นนะส่งกล้องขึ้นไปอย่างนี้พี่อย่างนี้ ส่งกล้องขึ้นไปอย่างนี้
นี่นี่นี่เดี๋ยวดูนี่ดีกว่า
เจออะไรไหม มีมีอะไรเปล่า
เฮ้ย ลองส่งดีๆดิ
อะไรพี่ เฮ้ยใครวะ คนปะ นี่เหมือนคนเลย เฮ้ยส่งดีดิพี่น้ำส่งดีดิ
ทุกคนตอนนี้เหมือนผมเจอ ใครก็ไม่รู้นะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่า
เราลองเข้าไปดูนะ
หญิงสาวคนนั้นมันคือใครกันแน่นะ
ไปเราลองเข้าไปดู
เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปดูกับน้องลงนะ ทำท่าน่ากลัวมากเลยนะดู
มันเป็นเหมือนคนแก่ยายแก่
ไปไปลง
ไปไป
ไปดู
น่าระวังตัวด้วยนะครับ เสียงมันมันจะอยู่ในในบ้านนี้
อุ้ย ลงมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
เฮ้ยไม่เอา มันไปไหน
ทุกคนตอนนี้ไม่รู้ว่า หญิงสาวคนนั้นมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน
มันไปไหนหรอวะ
ไม่รู้ว่ามันไปไหนนะทุกคน เดี๋ยวจะลองให้น้องหลงขึ้นไปสำรวจดูนะ ตอนนี้มันได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้เลย ลุงเจออะไรหรือเปล่า อะไรลุง
พี่ได้
ทุกคน เป็นน้องลงเจออะไรก็ไม่รู้นะ
พี่ ใจเย็นพี่นันใจเย็น พี่นันเจอแบบผมไหม
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคนตอนนี้มือผมเจอแล้วทุกคน เนี่ยทุกคน ไอ้หญิงสาวคนนี้แหละ ที่ชาวบ้านเห็นกลางคืนนะทุกคน
เฮ้ย
น่ากลัวมากเลยนะทุกคน
ป้า ตกใจหมด โอ้ย โอ้ โอ้ย
เดี๋ยวทุกคน
เขามองเขามอง
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ
พี่นันว่าเขาเป็นคนหรือเป็นผี
ไม่รู้ว่ามันคือใครนะทุกคนมันให้ได้ตัวได้นะทุกคนอุ้ยทุกคน มันไปได้แล้วก็ไม่รู้นะ อุ้ยมันมันให้ได้อะ อุ้ยไม่น่าเชื่อทุกคน ตอนนี้ยิงสาวคนนั้นมันให้ไปได้แล้วไม่รู้นะ อุ้ยเสียงหัวเราะ อุ้ยทุกคนตอนนี้ผมได้ยินได้เสียงหัวเราะนะ
ใจเย็นนะพี่นันมันมันอยู่ในห้องมา ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้ไม่รู้เสียง มาจากทางไหนแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน
ใครอะ ป้าหรือเปล่า
พวกมึงมาทำอะไร
อืม ฮะ
ออกไป
แค่จะมาพิสูจน์ดูครับ
ลองไปลองไปดูกัน
หัวส่วนขอเนี่ย
กระจายน้องลงไปดูนะทุกคนผมไม่กล้าดูนะ
อยู่ไหนของมันวะ
เห็นไหมลุง
ไม่เจอพี่ ไปไหนวะ ไม่ไปไหนวะ อุ้ย
ตอนนี้เอาละ
ป้าป้าป้าอยู่ไหนอะป้า
วันนี้ดังมาจากบนหลังคา
ออกไป ออกไปจากบ้านกู
พี่นัน โอ้ย
เฮี้ยนมากเลยทุกคน
พี่
ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำยังไงนะทุกคน ไม่กล้าออกไปเผชิญหน้านะ เหมือนดวงวิญญาณ ตรงหน้าทุกคน
ป้าอยากได้อะไรไหมป้า แล้วว่ายายอ่ะ ยายอยากได้อะไรไหมครับ พวกมึงออกไป
ถ้ากูไม่ออกมีอะไรเปล่า
พี่นัน ใจเย็นดิพี่
ตอนนี้เริ่มตึงเครียดแล้วทุกคน
ออกไป เฮ้ยเหมือนเขาจะมา อุ้ย
พี่ลงลงเห็นเอ็นบ้าง
พี่นะ
ลง
ออกไป ออกไปจากบ้านกู พี่นันลงมาก่อนลงมา ผมว่าต้องแบบอันนั้นปะ
ไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เรา ตั้ง ตั้งสติก่อนทุกคน
คืออยู่คนนี้
ตอนนี้ผมได้รับบาดแผลเลยนะทุกคน
พี่นันลองคู่เขาปะนะ
ขู่ขู่ว่าอะไรดีลง
เผาบ้านเนี่ยแบบ บอกเขาไป
ถ้ามึงไม่ออกไปกูจะเผาบ้านมึง
กูไม่ออก พวกมึงออกไป
มึงอยากโดนเผาบ้านเหรอ
โอ้คือเขาไม่กลัวเลยสักนิดนะทุกคน โอ้ น่ากลัวนะเนี่ย รู้สึกหนาวเลยตอนเนี้ย
นี่นะทุกคนเมื่อกี้ผมลงมาผมได้บาดแผลนะ
เหมือนมันเดินในบ้านเหมือนมันเดินในบ้านออกไป ออกไป งานก็มาก่อน
ทุกคนเห็นไหม
เฮ้ยเชื่อวะ นี่คือแนวกรีกมอง
เอาละครับผมตอนนี้ก็
ไปลองขึ้นไปดูไหมพี่นาย
ไม่รู้ว่าป้าคนนั้นยังอยู่หรือเปล่านะตอนนี้ก็ได้เงียบไปแล้วทุกคน ลงไป
คือไม่ได้พิสูจน์ผีแบบนี้มันนานแล้วนะทุกคน
ใช่ทุกคนอีกอย่างจิตเราก็ไม่แข็งพอนะ
แล้ว แล้วแบบช่วงแบบเดี๋ยวนี้มันยังไง พี่นันลองเล่าประวัติให้พี่ เอฟ ซี ฟังดู
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมานั่งตั้งกล้องคุยกันนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในบ้านละ
ก็ทุกคน
ก็ทุกคนครับตอนนี้ก็เสียงก็ได้เงียบไปแล้วนะทุกคนก็ตอนนี้ก็ผมก็แบบ ผวามากเลยนะทุกคนตอนนี้ผมก็รู้สึก กลัวขึ้นมาแล้วนะทุกคนตอนนี้น้องหลงกับผมก็ได้มาอยู่ในบ้านแล้วทุกคนก็ผมจะเล่าที่มาของบ้านหลังนี้ให้ฟังนะทุกคน ก็บ้านหลังนี้ทุกคนมันมีเหตุการณ์
ใช่
เหตุการณ์หนึ่งนะทุกคน มีชาวมี
ก็เมื่อก่อนเนี่ยมัน
ป้าใช่มีป้าคนเนี้ย
มันเหมือน
ทุกคนป้าคนนี้เขาได้เจ็บไข้ป่วยนะทุกคนแล้วก็ไม่มีลูกหลานคอยดูแลพักอาศัยนะเขาก็เลยอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวนะทุกคนแล้วก็ในวันหนึ่งนะทุกคนเขาก็ได้
ใช่ เขาได้ลุก
เขาได้เจ็บไข้แล้วก็แบบเป็นหนักเลยทุกคนเขาก็แบบ
ลุกไม่ไหว
ลุกไม่ไหวก็ล้มป่วยไปเลยนะแล้วทุกคนแล้วก็แบบไม่ฟื้นขึ้นมาเลยนะทุกคนจากวันนั้นก็ ก็มีมีชาวบ้านคนหนึ่งอ่ะเขาได้มานะทุกคนใครได้มาหา
ก็
ป้าคนนี้ได้เอาแบบผลไม้มาฝากนะแต่ดันเจอ ป้าคนนั้นนอนแบบ ไม่มีลมหายใจไปแล้วอะทุกคน ตอนนี้เหมือนผมได้ยินเสียง
มีคนเดินบนหลังคา
ดังมาจากบนหลังคานะทุกคน
เหมือนมีคนเดินบนหลังคาทุกคน พี่นันได้ยินไหมเหมือนมีคนโอ้คนเดียว พี่นันได้ยินไหม
ตอนนี้เหมือนผมได้ยินเสียงจากดังบนหลังคานะทุกคน
คนมี เหมือนมีคนเดินบนหลังคานะ
ตอนนี้เย็นมากเลยนะครับผม
เหมือนมีคนเดิน อะไรพี่นัน อะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อะไรวะ
เฮ้ย
ไม่เจอ
เฮ้ยลง ลง เฮ้ยลง เฮ้ยมือมือลงมือ
มือ
เฮ้ยทุกคนเห็นกันไหมทุกคน
มามาเอามาเอาขึ้นมา พี่คิดเจอมือไหมทุกคน
ทุกคนตอนนี้ ผมเจอมืออะไรไม่รู้
มือ มือนะ ได้ยินดี
ทุกคนตอนนี้ก็เย็นมากๆเลยนะครับผม
เหมือนแบบเหมือนที่แบบยายเขายังไม่ไปนี่
ใช่
น่าจะเป็นสาเหตุเพราะเขายังห่วงที่ห่วงทางป่ะทุกคน
ใช่ เหมือนเขาจะห่วงบ้านหลังนี้มากนะทุกคนอีกอย่างก็ บ้านหรือยายคนเนี้ยเขาได้พักอาศัยอยู่ตรงเนี้ยคนเดียวนะทุกคนแบบ ก่อนที่ยายจะตายได้ยายยายคนนั้นก็หรือป้าคนนั้นอ่ะได้ห่วงที่ห่วงทางของเขามากเลยนะ
เหมือนดวงวิญญาณยังไม่ไปไหน
เหมือนดวงวิญญาณยังไม่ผูกไปเกิดนะทุกคนยังวนเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้นะทุกคน ก็แบบที่มาเขาจะประมาณนี้นะทุกคน ก็ผมว่าตอนนี้ผมก็น้องลงก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งนะทุกคน เย็นมากๆเลยนะทุกคน ผมว่าเดี๋ยวผมอีกสักพักก็จะออกจากบ้านหลังนี้เลยนะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ เราก็จะลองนั่งบ้านหลังนี้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับเราหรือเปล่านะทุกคนหรือคืนนี้เราทั้งสองคนจะออกจากบ้านหลังนี้ได้หรือเปล่านะก็ยังไม่แน่ใจนะทุกคน
อืม
ก็เอาเป็นว่าก็
ก็
เราก็จะนั่ง เงียบๆไปก่อนนะทุกคน
จริงจะสวิ่ง คือเราได้นั่งมาสักพักแล้วนะทุกคน
ใช่ทุกคนตอนนี้เราก็ได้นั่งมาสักพักอะ เหมือนเสียงอาจจะหายไปนะทุกคน
เฮ้ย เสียงเสียงมันเด็ก นะ
ตอนนี้เหมือนผมก็ต้องลองได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ
คือทุกคนเราได้ยินเสียงรอบด้านเลยนะ คือมาแค่สองคนจริงนะทุกคน
คือตอนนี้ผมก็ต้องลงอยู่กันแค่สองคนนะในบ้าน
เฮ้ย มาอย่าเล่นแบบนี้นะ เพราะมันแปลกๆเลยนะ
เอาเป็นว่าทุกคนตอนนี้ก็ผมกับน้องลงก็จะขออนุญาตออกจากบ้านหลังนี้ก่อนนะทุกคนไป น้องลงถือไฟฉายด้วยขอทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไป ถ้าใครชอบคลิปของผมก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะแต่ตอนนี้ผมกับน้องลงก็ต้องขออนุญาตออกจากบ้านหลังนี้ ให้เร็วที่สุดนะตอนนี้เหมือนจะได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะรอบๆด้านนะ
ยายนะถ้ายายยัง
เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับผม
ไม่ไปไหนนะผมจะเผา
สวัสดีนะครับผม